โอเคนะคะ วันนี้พาน้องสาวสุดสวยมาชมสวนค่ะ
อ๋อ ที่สวนมีอะไรบ้างคะพี่โอ
ที่สวนมีมะละกอ
มะละกอนี่นะคะ
อะไรนะ
มีลูกแล้วมีลูกแล้ว
มะละกอค่ะ มีลูก
ลูกน้อย
แขกดำนะคะ แขกดำ
ๆลู
นะคะ
กน่ารักจังเลย บรรยากาศดีมากค่ะ ธรรมชาติ
ตั้งใจว่าจะมาถ่ายพระอาทิตย์นะคะ แล้วตอนนี้เป็นไงคะ พระอาทิตย์
แสงสวยมากค่ะ แต่ว่าเมฆกลืนกินพระอาทิตย์ไปแล้วค่ะ
กล้วยค่ะ กล้วย
อันนั้นอะไรคะแดงๆคืออะไร
แดงๆคือที่ตัดกล้วย
อ๋อ ทำไมมันค้างอยู่ที่ต้นกล้วย
ที่ตัดคือขี้เกียจเดินไงคะ
อ๋อ
ขี้เกียจเดิน
เป็นที่เก็บ
ที่เก็บค่ะที่เก็บนะคะ
กล้วย
มีถั่วฝักยาวค่ะ
ผักสวนครัวก็มีนะคะ
เห็นไหมคะผักสวนครัวมันอาจจะไม่สวยนะคะ แต่เป็นธรรมชาติมากเนี่ยค่ะ
ผักสวนครัวรั้วกินได้
นี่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 ถั่วฝักยาว โอ้มีชอนชัยไปบ้างนะคะ มีไผ่ค่ะ ไผ่นะคะ แล้วก็
ไผ่กวนอิมไม่ใช่
ห้วยหนองคลองฮะไผ่ตรงไผ่อะไรเนี่ยแหละไผ่ที่กินได้อะ
แล้วก็มีหนองน้ำค่ะสำหรับลอยกระทงนะคะ
<laughs> สำหรับลอยกระทง
มีปลานานาพันธุ์
อันนี้มันปูนะคะ เนี่ย อร่อยนะคะกินกับขนมจีน
เออมันปูคือยังไงอ่ะ
คนใต้ต้องรู้จัก
อืม แต่เราไม่เคยกิน
พอแล้ว